ครับมื้อนี้จะพามาเบิ่ง ฝายบ้านบุ่งเบานะครับ อีกเที่ยนึงนะครับ สะพานตรงสะพานบุ่งเบากระเบื้องนอกนะครับฝายน้ำล้นครับ สถานการณ์น้ำมันเป็นยังไงครับมื้อนี้นะครับ ทางสัญจรสะดวกครับผม สถานการณ์น้ำของวันนี้ครับ วันที่ 4 เดือนตุลาคมนะครับ 2566 นะครับ ก็ยังมีคนมาหว่านแหอยู่ครับ โอ้น้ำไหลขึ้นนะครับ จอก ตั้งที่จอกนี่เริ่มบางแล้วครับ จอก เสียนแหก็ยังมีอยู่
แม่บอกให้ขึ้น
ตอนยามกลางวันนี่เป็นเซียนแหครับ
สายไฟ
กลางคืนนี่ก็จะเป็นเซียนปลากดครับผม พ่อค้าแม่ค้าก็มาขายปลา มารับ ลูกค้าก็มาซื้อปลานะครับ วานขึ้นมาปุ๊บก็ขายเลย
ไอ้ที่ว่าเป็นหน่อยๆมันกี่นะนี่ พอเคยเอาสามล้อมาลาก
สำหรับเซียนปลากดก็ที่เป็นมุมข้างฝั่งนะครับข้างฝั่งปูดเลยครับย้อนแสงหน่อยหนึ่ง ย้อนแสงจังหน่อยหนึงครับท้ายย้อนแสง กำลังบึงจอบปลาอยู่ครับ ทางสะดวกครับ เข้าง่ายครับติดถนนไงครับ หมายเด็ดหมายเด็ดหมายมหาชนแล้วครับนี่ น่าก็อาจจะหู้แล้วครับ หลายคนเคยมาแล้ว เดี๋ยวไปเบิ้งประตูน้ำกันครับประตูมีอีกหม่องหนึ่งใกล้ๆกันนะครับประตูน้ำ นู้นะครับตรงหลังคา เขียวๆนะครับ ประตูน้ำครับเราเปิดประตูน้ำกันครับ นี่เป็นประตูน้ำครับ ประตูน้ำบ้านบุ่งเบาครับ อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เปิดเต็มที่ นะครับ สภาพน้ำก็ไหล แรงอยู่ครับ ไหลสวยๆเลย มีคนว่านแหนะครับ กลางวันก็มีคนมาเซียนมาตกปลาอยู่ครับ ถามเมื่อกี้บอกว่าได้อยู่ครับ ถามเขา โอ้คุณมาปลากระโดดครับ ปลากระโดดปลากระโดด สำหรับเส้นปลากดนะครับมาเลยครับ มีมาหลายแล้วล่ะ มันว่าเป็นไทยบ้านใด ว่าเป็นไทยบ้านใด ได้บ่ เอา มาเบิ่งไหนไทยเอาเจ้าละ
ไงนี่
มันพันถึกเตี่ย
บ่มี บ่มีดอก
นานครับได้โตแล้วครับได้โตแล้ว
โอ้หมันบ่เอา ไม่เอาแต่อยากรู้แล้ว
อืม
รู้มันหัวก็ได้ซ้ำ
คุณ
ครับถูกมาเจ้าเท่ากันทีนี่ครับ โอ้
ปลาใหญ่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ตัวนึงก็มันบ่ ก็มันนะ พักเที่ยงดิเนี่ย โดดเลยโดดเลย
เอาตำรวจหมายครับสองไอ้ ตกปลาว่าเป็นหรอกมีแต่เสือเอา
จ่ายเงินอย่างเดียว
<laughs>
ได้กินด้วยกัน
ได้กินด้วยกัน
เออ
ได้หลายกว่าคนตกอีก เสียนเอ็มกับ
เป็นตะยานเนาะตุ่มตำตุ่มตำเลย ผู้สาวมาให้กำลังใจยังดีเลย เดี๋ยว
เอา ฝากไปซ้ำนี้นะครับเด้อเสียนปลากดกันไหน อัปเดตสถานการณ์ให้เบิ้งครับมือนี่ น้ำเป็นยังไง ยามกลางคืนนี่บ่มีหม่องยืนแถวนี่ <laughs> ฝ่ามาตะเวนรถ
ยังไม่คือไหล
รถนี่จอดเต็มละยามนี่ ทำนี่นะครับผมสวัสดีครับ